เอาละครับผมนะคนดูครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมนะคนดูครับก็ไม่ได้อัดคลิปแบบนี้มานานแล้วนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยติดตามพี่คนนี้เขาอยู่ตั้งแต่เขาเล่น อาร์ โอ วี นะครับผมแล้วตอนนี้เขามาเล่น Free Fire ละแต่ว่าเขาเล่น rank อ่ะคือมันเจอบอทอะไรอย่างนี้ไงเออแล้วทีนี้เขาแบบอยากเจอตึงๆไงผมจะ
ตึงว่ะเยส
donate ดาวไปให้เขาละกันนะครับจะ donate ดาวไปสัก
อ้าว
ห้าร้อยดาวก่อนนะครับจะยั่วเขามาเล่นแบบสร้างห้องละกันนะครับแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเกรียนแบบเต็มระบบนะครับผมนะคนดูอาจจะไม่ได้เห็นคอนเทนต์แบบนี้นานแต่ว่ามาละ
เล่นสองวันเหมือนกับคนอื่นเล่นสองปีอะ
มาเล่นสร้างห้อง กับผมไหม ถ้าชนะ
เล่นแบบไม่สนหีสนป้ายละเอาง่าย
ให้เพิ่มอีก สองพันห้าร้อย ดาว
โปลากริดไซสุวรรณส่งห้าร้อยดาว อยากเจอตึงๆมาเล่นสร้างห้องกับผมไหมท้าชนะให้เพิ่มอีก สองพันห้าร้อย ดาว
เอาดิ สร้างห้องฝั่งกูขอสองคนได้ปะล่ะ
ได้เลยได้เลยโอ้โหขอสองคนแต่ผมขอสี่นะพี่ชาย <laughs> เขาบอกว่าได้ดิงั้นฝั่งกูขอสองคนได้ปะล่ะได้สองคนได้อยู่แล้ว
กูขอสองหนึ่งได้ไหม
ฝั่งเราอะ
ฝั่งเราสี่ดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเข้ามาก่อนมึงเข้ามามึงเข้ามา
มาฝั่งนี้ตี
<laughs>
เขาขอสี่วะ
เขาขอสี่ไว้เอ้ย
ฝั่งมึงคนเดียวพอ
ให้เขาเลยให้เขาเลยเราเราสองพอพี่กาย
มา
เชื่อผมไหมไหว
ฝั่งคุณหนึ่งได้
เออ
ได้เลยเดี๋ยวเจอกันราชาโกโก้ มึงมึงไหวใช่ป่ะมึงไหวใช่ป่ะ
ฝั่งนู้นหนึ่งพอละ
สบาย
เออโอเคโอเคโอเค
ฝั่งมึงคนเดียวพอละ
อ่าโอเคไป
เฮ้ยมึงเอาสองคนเลยเหรอ
ไอ้บอมนี่นี่อยู่ข้างในเนี่ยเต็มเลย
ระวังอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นระวังระวังหัวแตกระวังหัวแตก
โอ้ยไม่โดนเลย
เอาไปก่อนหนึ่งหัว
พี่จัดไหม
เฮ้ยทำไมไม่น็อกนั่นน่ะ
แต่ก็ไม่ได้เล่น
กวาดตัวเลยครับ
เอาดิ เอาดิยัดแม่
ครับ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้บอลกูดาวไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ตายวงไม่นับนะ เอาทำให้มันรู้ไป เอาไว้นั่นแหละทำ
เออสวย
เฮ้ยเรื่องหัวอะไรเนี่ยกันหัวอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหกลัวเอ้ย
สวย ดาวสอง เหลือโกโก้เลยกูขอกูขอน้องกูขอ
โอ้ โอ้ทีมกูอย่างโง่เลยไอ้เหี้ย อะไรวะเล่นเรียงกันอย่างโง่เลยสัส
เลือนเลือนเลือน
สามศพด้วย
เลือนเลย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  เขาคนไหน
ไป
เขาตัวแบบว่าชุดเวอร์วังอลังการหน่อยอะ
เล่นงั้นแหละใจเย็นๆรอเพื่อนก่อนเด้ไปไปพร้อมกันเด้ เข้ามาทีละคนก็ตายดิเออ สวยไปพร้อมกันไปพร้อมกันไป ไปสายอยู่สายตัวนึงไอ้นะ มันหาเพื่อนเล่นคนหนึ่งแล้ว
ไม่โดนเฮ้ย เออจัดเลยอ่ะ
โอ้
First blood.
อ๋อคนเนี้ย
เอาเหี้ยโอ้โหกูก็ไปกระโดดห่วงยาง
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
Blood.
ไปลงมาอีกตอนนึงไปเลยตอนนึงไปเลยตอนนึง แค่นั้นแหละควายกระจอก ไอ้เหี้ยฟังกูดิแผนน่ะ อย่างนั้นแหละ
แม่งเอ้ยสัตว์กูไปกระโดดห่วงยาง
ไปลงมาอีกตอนนึงไปเลยตอนนึง เอาแม่ง
สวย
ลงไหม เออ กูบอกว่าเล่นที่เป็นตัวเดียวนะ เออเออ ไปเข้ามาได้ไงอ่ะ
ดาวสองดาวสองไอ้พร้อมดาวสอง
เออเออโอ้ยอ่ะ
<laughs>
เออ เออ
แอคก่อนกูขอแอคก่อนทีนึง
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยตำรวจไม่น้องอ่ะ
ไอ้บอลติด
เอาเลยเพื่อนโซมัน
<laughs>
ฆ่ามันด้วย
First blood.
มันอยู่ไหนวะ
สวย
กูจะตายแล้วพี่กายเจ็บมากเลยตายผม
ตายหมอก
ยังไงวะ หนึ่งหนึ่งโอ้ ควายทีมกูทำไมมันโง่ขนาดนี้วะ ไอ้เหี้ย ยังไงวะ
แล้วผมดักขา
หนึ่งหนึ่งโอ้
อยู่ฝั่งกูเนี่ย ว้าย ว้าย
เอาดาวพี่กาย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาว
เต็มกระบาล
โอ้
Double kill.
ควายไม่ได้ล่าทีมกูอย่างโง่เลยขอที่ใหม่ขอที่ใหม่ พอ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 
เอาวะ
ไอ้ปอระวังนี้ดิ
เออเอา ไปบอมขึ้นสล็อตไปเราขึ้นสล็อตไปเออ
ฝั่งนู้นมีกี่คนวะมากี่คนวะ เออ
เอ้าเตะกูออก
เอา
เอ้าเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วมันเหลี่ยมกู
นั่นแหละเริ่ม
มันกดแล้วเหรอ
เออ
นั่นแหละไอ้สัตว์เริ่มได้
ไอ้ เหลี่ยมกู
ต้องอย่างนี้
เหลี่ยมกูอี เออมึง login มึง login เดี๋ยวกูไปนั่งดู stream เขามึงไป
ไอ้เร็ว
เอามึง login มา
ไอ้เว้ยไอ้เว้ยไอ้เว้ย
มึง login มามึง login มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปนั่งดู stream เขา
เพื่อนห้าสิบยังไงก็ตายยังไงก็ตาย
เออมึงเออมึงกูได้ครึ่งเดียวตาย โอ้โห
โอ้ยเหี้ยโดนโดนโดนสองเม็ดตายเลยกูเออ
ตายแล้วปะ ตายแล้วปะ
เออ
ตายยังเอาเลย
ตายแล้ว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 มามึง login มามึง login มา
เราอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว อุ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยจะเหลี่ยมเขาเหรอโดนเอง
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เยี่ยแม่งเวทเดียวตายกูต้องเล่นไงวะเนี่ย
อุ้ย ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าวิ่งไปนะ
ไอ้วอลน่าจำกัดด้วยมั้งเนี่ย
ใช่
โอ้ไอ้วอลจำกัดด้วยเหรอ
รอดักมันเข้าวงรอดักมันเข้าวงเหมือนเดิมเอาสูตรเดิมสูตรเดิม
เดี๋ยวผมจับจับจอยบอมให้ดูดีกว่า
ไม่ยืนหาพ่อมึงอยู่ข้างหลังโอ้ย
อยู่ไหนปะ
กูไม่ได้ยินเสียงเกมมึงว่ะ
ผมไม่ได้แชร์แบบได้ยินเสียงไง
เหรอ
ว่าแล้วเขาดักอะ
ไหวปะมึงไหวปะ
ไหว
เออมันต้องไหวดิวะไอ้เหี้ย
ทำไมตังค์มันน้อยจังวะ
เออสวยเดี๋ยวตัวเดียว <laughs> สวย เหลือที่เสือตัวเดียวเออสวย
เอ้ย
<laughs> หมดตี้หมดตี้
โอ้ ทำไมทีมกูมันโง่ขนาดนี้วะ
<laughs> หมดตี้
ไอ้เหี้ยสภาพ ไอ้เหี้ยมีสมองกันไหมเนี่ยถามจริง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าส่อง snipe หรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ยควายเล่นแอบ
เออเม็ดเดียว
มันอยู่ชั้นสอง เฮ้ย
<laughs> ดาวสองไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย ทีมกูมีตัวโง่ว่ะ
ไม่ได้ดูจอไม่ได้ดูจอด้วย
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยละตัวโง่เลยเนี่ยไอ้ชั้นสองเนี่ย
ไอ้ปอมไอ้ปอมมันไม่ได้ดูนะกูดูแต่ผมอะแต่แต่ผมมานั่งดูเขาไงอยากนั่งดู react เขาไง
เออ มันอยู่ตรงชั้นสองอย่าเดินไปอย่าเดินไปอย่าเดินไปเพื่อน
อ่าแน่รู้จุดละ
โอ้มาเล่นแอลนะนั่นนั่นนั่นไอ้แล้ว โอ้ กูว่าเลือดสองร้อยน่าจะดีกว่า
เรียบร้อย <laughs> หมดตี้
เชี่ยเอา มันจะเก่งเหี้ยอะไรขนาดนั้นล่ะ ขยะไอ้เหี้ย
ไอ้ปอมต้องไหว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  เอาไปหนึ่งเหรอ ไอ้ปอม อุ้ยเหี้ยหลังยิง
แม่งเอ้ยกูไม่ให้
ไอ้เหี้ยเอ
ไอ้เหี้ย
้ย
โอกาสกูตั้งตัวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีสุดท้ายมีสุดท้าย
เออ เราตัดสินละ
บ่ายแล้ว
เราตัดสินแล้วไอ้สัตว์
เอาดีๆนะเราตัดสินละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันยิงได้ไงวะ
เฮ้ยมันยิงได้ไง เหลี่ยมโฟขนาดนั้นเลยอะตัวเดียวเออสวย
เนี่ย โอ้มันอยู่บนหลังคาไอ้เหี้ย โอ้
ไอ้บอมบินท้ายอย่าทำให้กูเสียดาวน้องชายอย่าทำให้กูเสียดาว
แล้วมันยิงกูได้ไงวะบนหลังคา
อย่าทำให้กูเสียดาว
โอ้มันเล่นแอบวะไอคนเนี้ย
เชี่ยยิงไม่ทันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
น่ากูน่ากู
ผมยิงไม่ทันนะ
ไอ้เหี้ย
คุยไอ้สัส
เหี้ย ไม่กูเสียเปรียบหมดเลยเหี้ยโอ้โห
แค่นั้นแหละ ควายเม็ดเดียวพอ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตึงเนี่ย
ไม่เหลี่ยมก็เสียเปรียบ
ไอ้เหี้ย
เขาเหลี่ยมผมมาพี่กาย
เรียบร้อยว่ะไอ้เหี้ยโดนเหลี่ยมกลับไอ้เหี้ยจะไปเหลี่ยมเขาแต่โดนเหลี่ยมกลับมึงคิดว่าไงวะช็อตเนี้ย
เงี้ยงั้นไหมเงี้ยงั้นไหม
อะ ขออนุญาต ขออนุญาต
ไม่ต้องส่งได้กูหรอกเก็บไว้
บิดคมคม
เก็บไว้ช่วยกระดาษที่ช่วยใช้น้ำตาลปะ
ขออนุญาต
ก็กูไม่อยากเอาจริงวิ่งเอ้ยอุ้ย
เฮ้ยแล้วเขาไม่เอาดาวด้วยเว้ยเชสแม่งของจริงว่ะใจโคตรสปอร์ตว่ะคนเนี้ยเฮ้ยคนดูแม่งต้องติดตามว่ะต้องมาติดตามว่ะผู้ชายคนเนี้ยผมบอกเลย ไม่ว่าจะ อาร์ วี หรือ FreeFire ถ้าเขาเล่นจริงๆอ่ะเขามีฝีมือมากนะพี่คนเนี้ยแต่ว่าเขาแบบคอนเทนต์ไงคอนเทนต์ไงเออนั่นแหละนะครับผมนะคนดูถ้าใคร
ครับ
ถ้าถ้าใครแบบเออยังไงก็นะไว้เจอคลิปหน้าร้านคลิปนี้แบบเอาแบบขอปากหอมคอก่อนเพราะยังไม่รู้จักพี่เขาผมก็ไม่กล้าเล่นกับเขาแบบเต็มที่อ่ะเข้าใจปะเออไม่กล้าเล่นแบบเต็มที่เหมือนกันนะครับยังไงก็มาติดตามเพจพี่ก็ได้นะผมนะโกโก้แอดแอนนะครับผมนะคนดูครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณพี่เขาด้วยที่เขาไม่เอาดาวนะครับผมนะเพราะว่าเลือดห้าสิบไงถ้าเลือดสองร้อยผมใจอยู่แล้วผมส่งให้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตั้งใจว่าจะมาเกรียนเขาแหละแต่แม่งโดนเขาเกรียนแทนเออไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วนะคนดูเจอกันครับบ๊ายบาย